หล่อแบบเท
หล่อจริงค่ะ
่ こんにちは
こんにちは
เปียโนค่ะ
โซลาค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนจ
เพื่อนจีี
วันนี้เราจะมา react อะไรคะ เจโอวัน
เจโอ วัน ค่ะ
ค่ะ กลายเป็นแฟนคลับไปซะแล้ว
ใช่ แต่วันนี้เราจะมา react สองเพลงเลยถูกไหม
อ่า
คือเพลงแรกจะเป็น Algorithm นะคะ แล้วก็เพลงต่อไปจะเป็น Infinity นั่นเอง
โอเค ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น <laughs> ไปนั้นเริ่มกันเลย
อันนี้เหมือนเสื้อผ้าเดียวกับวิดอัสเลยอะ
เอาอีกแล้วเหรออ๋อคือ
ใช่ไหมแต่ว่าเป็นชุดสีฟ้าใช่ปะ
เออจริง คือมันอัลบั้มเดียวกัน แต่ว่าเป็นแบบเวอร์ชั่น dance ของแต่ละเพลงอะไรอย่างงี้ปะ
อุ้ยเปิดมาเป็นชีองเล
โอ้ย
ยอ้าย
น่าจะเห็นน้องชิองเปิดนะ
ใช่ไหม
อืม
อุ้ยท่าเต้นเมื่อกี้ดีมาก
หรอ อู้
อืมเขาวาง pattern ดีนะเนี่ย
อยากรู้ว่าเขาเขาเตรียมเพลงกันยังไงอะคือเขาซ้อมท่าเต้นทุกเพลงในเวลาเดียวกันนะเหรอเก่งนะ
นั่นดิ
เอาจริง
โอ้
โอ้ <laughs> ที่รักของเรา
ความยิ้มแล้วก็สดใส
อืมจริง
อุ
โอ้ย้นี่ก็หล่อเอาจริงเลยปะ
ยหล่อมาก
She's on the trap
โอ้
อุ๊ย
อุ้ย
โอ้ยสลอของเจ๊ อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย ซีนเยอะเด้อ
จริงทำไมรู้สึกว่าอัลบั้มนี้น้องชิองแบบว่า
ใช่ไหม
ชายแบบอืม
ดูแบบ มีออร่าขึ้นมา
แต่เสื้อยีนเยอะมากเลยนะ เอาจริง
ใช่
อื
โอ้
ม
ย
จากนี้
อ้าวถามจริง
เยอะมาก
เพลงนี้เป็นของน้องชิอง
<laughs>
นี่เขาเต้นอย่างนี้เหรอ
ทำไมอ่ะมันคือท่าอะไร
ใช่ไหม ไม่รู้อะ
<laughs> อ้อยเสียงที่เป็นเอกลักษณ์
อุ้ย
อืม
เขาแบบพัฒนาความหล่อขึ้นเรื่อยๆเนาะ
จริงค่ะ หลอนขึ้นทุกครั้งที่เห็นเลยอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
โอ้ยตายละ
จริงน้องชิองเป็น center แหละ
<laughs> เออ ใช่ปะเหมือนอะ
ใช่ไหมเป็น center แหละโอ้โห
หล่อขมวดคิ้ว
เสียง อือหือ
แต่อันนี้ดูเพลงเป็นเพลงสบายๆกว่า
อ่า
title ปะ
อยากดู เอ็ม วี อ่ะ
ก็น่าจะมีแค่ เอ็ม วี title ที่เหลือเป็น dance อะไรอย่างงี้มั้ง เท่ว่ะ
เราชอบตอนร้อง Algorithm เฮ้ย
ทาคุมิเป็น center ตอนจบจ้า
นั่นสิก็นึกว่าชิองเป็น center
โอ้แต่แบบน้องเชียวอะซีนเยอะมากเพลงนี้
ใช่ ชอบท่าเต้นอังกอริทึม
อืม <laughs> ต่อไปเริ่มเพลงต่อไปเลยไหมเพลงต่อไปก็คือ
อินฟินิตี
Infinity แต่เขาบอกว่าเป็นของ
้
เอ็ม ที วี Live Match น่าจะเป็นแบบว่าแค่ในรายการอะไรอย่างงี้ปะ
อ๋อแค่ท่าเปิดก็ดูแบบ
ยิ่งใหญ่อลังการ
ใช่ไหม ไปเกี่ยวกันอะเหมือนเป็นคล้องโซ่อะไรสักอย่าง
อืม
ไม่เดี๋ยวคล้องไปคล้องมา
อืม ไม่อะโฟกัสว่าคนนี้ใครหรอ
มองไม่เห็นเลย
ต้องดูจากสีผมหรือปะสีผมดูเหมือนจะเป็นสี
เขาใส่หมวก
โอ้ยไม่ผมเฟดแล้ว เพราะพี่เลนกลายเป็นสีม่วงอ่อนแล้วเนี่ย
เอ้ยใช่ เฮ้ย อ๋อหมวกนึกว่าผมสีฟ้า
ม่วงม่วงม่วง อื้อหือ
โอ้โห แล้วใส่หมวกกันหมดเลย
สีอะบาเมจางจำได้
ใช่นะเมจัง คือแบบมันไกลมากแล้วมองหน้าไม่เห็นเลย
อืม
โหท่าเต้นเอาจริงๆว่าแข็งแรงทุกเพลงเลยอะ
เออ
คือต้องซ้อมกันยังไงอะ
ไม่แล้วคืองงตรงที่ซ้อมยังไงทุกเพลงใน
ใช่
อัลบั้มเดียว
แล้วท่าเต้นเป๊ะมากเลยนะ
นี่แล้วคือจำได้ด้วยเหรอเก่งว่ะ เดินไกลมากเดินอ้อมแล้วก็เข้ามา อุ้ย
อุ้ย เท่ไปไหมอะ
ชอบอ่ะ
อ่า
คือเขาเป็นวงที่คนเยอะแต่ว่าดูไม่เบียดไม่บังกันเลยนะ
ใช่
แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ทับลายอ่ะ
นับถือใจคนจัด pattern มาก
เออ อืม
พี่เลนนี่
อุ้ย ที่หนึ่งในใจ
ไม่ชอบชอบท่าเมื่อกี้มากเลยกำลังอึ้งอยู่
เอ้ ยโคตรเท่
กำลังจะบอกว่าพี่เลนอะไม่ว่าเพลงไหนก็อยู่ข้างหน้าบ่อยเสมอ
เอาบอลทวีเซนเตอร์ อืม
น้องชิวงปะ
คนนี้ใช่ปะใช่น้องชิอง
ใช่ไหมเหลือแค่ครึ่งหน้าแค่เนี้ย
ใช่แต่เห็นเห็นแบบลายผมสีชมพู
จริงเหรอนี่ไม่เห็นอะไรเลยเห็นแค่ปาก
อืม <laughs> วงนี้เขา high note ได้ทุกคนเลยปะ ทำไมรู้สึกว่าแบบเขาสลับกัน high note ตลอดเลยอะ
ใช่
ปังไปปะยังไง
แต่ยังไม่เคยเห็นน้องชิวงไฮโน้ต
อ่าแต่น้องชิโอจะแบบโทนเสียงดูแบบแรปเปอร์อะไรอย่างงี้ปะ
ใช่ต้องมาแบบว่าเป็นแรปเปอร์
อืม
แต่พอแรปปุ๊บหล่อแบบเท
หล่อจริงค่ะ
่
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ให้เจ้าของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย